สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆทท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะ พี่น้องคะฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ ใจก็จะพาไป ไปดูวันที่ สิบเจ็ด ก่อนนะคะพี่น้อง เข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้องขาคนเอ้ยมาเดินนะคะ มือนี้วันที่ สิบเจ็ด นะคะพี่น้อง เข้าสองคู่เลยนะคะ พี่น้องคู่ตัวเด่นนะคะ เด่นรอบเช้าจะให้ศูนย์และสี่บนมาสามศูนย์สี่ล่างสี่เก้านะคะ พี่น้อง มาคู่ศูนย์สี่นะคะ แล้วก็คู่ตัวเด่นอีกสี่เก้าเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะยังดีที่มารอบเช้านะคะ ถ้ามารอบบ่าย เอฟ ซี ทุกท่านก็ได้ลุ้นหลายรอบนะคะ พี่น้องรอบบ่ายดันหลุดนะคะ รอบบ่ายจะให้เด่นศูนย์และเก้าบนมาห้าเจ็ดสองล่างหกสองบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องได้รอบเช้าไปแล้วสองคู่นะคะ มาต่อนะคะ ถ้าวิ่งรูดก็คงได้สามเด้งเนาะพี่น้องเนาะมาต่อวันที่สิบแปดค่ะ กล้องก็บ่ค่อยจับพี่น้องค่ะจะเป็นหยังเนาะค่ะเนาะเด่นรอบเช้าของวันที่สิบแปดนะคะพี่น้องอยู่ที่เจ็ดและหนึ่งนะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะเจ็ดนะคะเจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งค่ะ หนึ่งนะคะพี่น้องคะหนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องอยู่ที่สามและแปดนะคะพี่น้องคะ มาเดียวกับเลขเด่นประจำวันเฉยเลยนะคะพี่น้องสามนะคะสามเจ็ด สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามสอง สามสามค่ะแปดนะคะแปดสาม แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดห้า แปดสอง แปดสี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านเช่นเคยค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องเจ็ดหนึ่งสามแปดค่ะ เจ็ดสามเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งก็หนึ่งสามหนึ่งแปดนะคะ สามด้านล่างนะคะพี่น้องคะสามเจ็ด สามหนึ่ง แปดก็แปดสามแปดเจ็ด แปดหนึ่งนะคะพี่น้องคะประมาณนี้ค่ะ มักบอกพี่น้องมักกระตามเนาะค่ะเนาะบ่มักกระพานเนาะค่ะ สำหรับคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบวิ่งลูดนะคะพี่น้องเจ็ดหนึ่งสามแปด สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายค่ะ เลขเด่นประจำวันคือเลขสามและเลขแปดเนาะพี่น้องเนาะ เลขเบิ้ลประจำวันสามสามนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ